ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่Chacha Natcha YouTube อีกครั้งหนึ่งนะคะ หายไปนานมากๆเลยกับ YouTube นะคะ ไม่ได้ทำมาหลายเดือนมากๆ ก็ต้องบอกว่าที่หายไปเนี่ยก็คือแบบมันค่อนข้างยุ่งหลายอย่างมากค่ะทุกคน แต่ว่าวันนี้นะคะเรากลับมาแล้วค่ะ แล้วก็จะมาทำ Get Ready with me กัน
파란 하늘에 핑크빛 구름 네 손엔 너에게 줄 초콜릿.
ก็อย่างที่หลายๆคนน่าจะทราบอยู่แล้วนะคะ ว่าชากำลังจะแต่งงาน ก็กำลังจะเป็นเจ้าสาวนะคะ ตอนนี้เนี่ยคือชาก็ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษ แล้วนอกจากดูแลทั้งแบบออกกำลังกายอาหารการกินอะไรเงี้ยเรื่องผิวพรรณก็ต้องยิ่งดูแลเป็นพิเศษเหมือนกัน แล้วโดยเฉพาะเมคอัพที่จะเลือกใช้ในช่วงนี้นะคะ ชาก็จะต้องเลือกเมคอัพที่มันมีส่วนผสมของสกินแคร์อยู่ด้วย เพื่อที่จะบำรุงไปพร้อมๆกัน วันนี้เราก็จะมาเริ่มที่ตัวนี้เลยนะคะ Bobbi Brown Intensive Serum Primer Radiance นะคะ ตัวนี้เนี่ยนอกจากเขาจะเป็น primer แล้วเขายังเป็นเซรั่มด้วยนะทุกคน ให้ดูเนื้อเขาก่อน นี่ มาเราก็จะลงไปบนหน้าเราเลย กลิ่นหอมมาก กลิ่นคือเป็นแบบไม่ใช่กลิ่นเมคอัพอะเป็นกลิ่นสกินแคร์เลยนะทุกคน เราก็จะลงขั้นตอนนี้ก่อนเพื่อเป็นการป้องกันแล้วก็บำรุงนะคะ ก่อนที่จะลงเมคอัพใน step ต่อๆไป ต่อมาก็มาในส่วนของรองพื้นกันบ้างนะคะ ตัวนี้เลยนะคะก็คือ Intensive Serum Foundation นั่นเองนะคะ คือตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็น Foundation ที่มีสารสกัดของถั่งเช่าด้วยนะคะ ที่จะช่วยปรนนิบัติผิวอย่างล้ำลึก ทั้งยังมอบความชุ่มชื้นแล้วก็ป้องกันผิวจากมลภาวะต่างๆนะคะทำให้ผิวเราเนี่ยดูสุขภาพดีเปล่งปลั่งแล้วก็สดใสนั่นเองค่ะ คือจะบอกว่ารองพื้นเขาเนี่ยคือมันบางเบา มาก แล้วมันเป็นผิวมากทุกคนดูดิ คือฉันเป็นคนไม่ชอบรองพื้นหนาๆเลยนะคะ แล้วตัวนี้ก็คือแบบเฮ้ยตอบโจทย์มาก เพราะว่ามันเป็นทั้งรองพื้นและเป็นทั้งสกินแคร์ไปพร้อมกันดีมากเลยอะ นี่คือได้งานผิวแบบ ผิวฉ่ำๆเลย นี่เป็นผิวที่เราชอบ ต่อมานะคะเราก็จะมาเซตแป้งกันค่ะด้วย Lux Radiance Loose Powder นั่นเอง ตัวนี้นะคะต้องบอกว่า มีส่วนผสมของถั่งเช่าอีกแล้วทุกคนคือทุกตัวของ Bobbi Brown วันนี้เนี่ย ทั้ง 3 ตัวนี้นะคะ คือมีส่วนผสมของสกินแคร์ทั้งหมดช่วยบำรุงผิวหน้าป้องกันผิวจากมลภาวะต่างๆ ช่วยทำให้หน้าเราเนี่ยยิ่ง glow ยิ่งผิวใสยิ่งใช้ยิ่งผิวดีนะคะ ต้องบอกเป็นอะไรที่แบบมันอินมากๆเลยในช่วงนี้นะ แล้วตลับนี้ก็คือใช้งานง่ายมากค่ะทุกคน เปิดออกมาเขาก็จะมีแป้งพัฟให้นี่ นุ่มๆเลยนุ่มมาก แล้วก็พอเปิดฝาตัวนี้ออกมาค่ะ ก็จะเป็นตัวแป้งนะคะ
สำหรับแป้งตัวนี้นะคะ จะบอกว่ามันว้าวมากๆเลย เพราะว่ามันรวมแป้ง 3 ชนิดเข้าด้วยกันเป็นนวัตกรรมมากๆ มีทั้ง Smooth Skin Powder ช่วยเซตเมคอัพและลดความมันบนหน้า Translucent Powder ช่วยเบลอรูขุมขน แล้วก็ปรับสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอ แล้วก็สุดท้ายค่ะ Reflective Powder ที่ให้ผิวสัมผัสที่เบา นุ่มลื่น บอกเลยว่าใช้แล้วผิวสวยแน่นอน
บอกว่าตัวนี้เนี่ยนอกจากจะช่วยเซตเมคอัพแล้วอะเขายังช่วยเบลอรูขุมขนด้วยนะทุกคนคือตอนนี้หน้าเนียนมาก หน้าคือแบบไร้รูขุมขนสุดๆนะคะ แล้วก็จะบอกว่าใช้ง่ายมากๆ ใช้งานง่ายสุดๆนะคะ แล้วยิ่ง พอมันเป็นตลับแบบเนี้ยมันมีที่ปิดแป้งนะคะ แล้วก็เป็นฝาปิดและมีกระจกด้วย คือมันเหมาะกับการพกพามากๆ แบบไปเที่ยวไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ย คือถ้าเป็นคนเดินทางบ่อยเดินทางต่างจังหวัดบ่อยใช่ไหมคะ ก็ต้องหา Product ที่แบบพกพาสะดวกพกพาง่าย ซึ่งตัวนี้แหละทุกคนตอบโจทย์เลย เพราะมีทั้งแป้งมีทั้งพัฟ มีกระจกมาให้ด้วยนะคะ ก็คือครบเลยนะคะตัวนี้ นี่
파란 하늘에 핑크빛 구름 네 손엔 너에게 줄 chocolate. I'm feeling so good. 눈에 보이는 모든 게 예뻐. You already made my day.
โอเค แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวชาจะไปแต่งตัวก่อนแล้วเดี๋ยวมาดู total look ของวันนี้กัน
너와 함께라면 어디든 좋아.
หลังจากที่ได้ลอง product ทั้ง 3 ตัววันนี้ของ Bobbi Brown แล้วเนี่ย ต้องบอกเลยว่าผลลัพธ์ที่ได้ออกมาคือเป็นงานผิวฉ่ำ glow สวยมากๆ ประทับใจสุดๆเลยค่ะ ใครที่สนใจ Bobbi Brown Intensive Skin Serum ทั้ง 3 ตัวนี้นะคะ ก็สามารถไปลองได้เลยที่เคาน์เตอร์ Bobbi Brown ทุกสาขา หรือจะเข้าไปที่เว็บไซต์ www.bobbibrown.co.th ได้เลย
สำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตแต่งหน้าประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวชาต้องไปทำงานแล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ หรือว่าถ้าใครรอ YouTube ไม่ไหวเนี่ย อยากให้ไปติดตามกันใน TikTok นะคะ เพราะตอนนี้ TikTok เนี่ยอัปเดตทุกวันเลยนะคะยังไงก็ฝากติดตามทุกช่องทางเลยแล้วกันนะคะ ทั้ง IG TikTok YouTube เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย